สวัสดีอีสานบ้านครับมื้อนี้มาเบิ่งฟักทองแล้งครับ เมื่อคืนนี้มีฝนตกปรอยๆครับ มาเบิ่งกำลังสดชื่นเลยฟักทองแล้ง ฟักทองแล้งปลูกทิมๆครับปลูกทดลองเบิ่ง ก็ได้กินอยู่ครับ ต้นละสองหน่วยสามหน่วยอยู่ครับนี่ ฟักทอง บ่แน่ใจว่าพันธุ์หยังครับซื้อมาซองหนึ่ง ทดลองปลูกครับ อันนี้เป็นหน่วยแรกครับ นี่หน่วยที่สองติดแล้วครับ หน่วยที่สาม หน่วยที่สี่ครับ แถวนี้ที่มีสี่หน่วยครับ ตัวนี้มีสองหน่วยครับ นี่ มีสองหน่วย ปลูกไว้ประมาณสามสิบต้นครับซองหนึ่งวันใด ประมาณสามสิบ สามสิบเมตร นี่ครับอีกหน่วยหนึ่ง ตัวนี้มีลูกเดียว ตัวนี้ก็มีลูกเดียว เป็นฟักทองที่ปลูกถิ่มไว้ครับ บ่ได้มาดูแลเลยบ่ได้มาเบิ่ง ประมาณเดือนหนึ่งครับ เขาก็ออกลูก มาเบิ่งทีหนึ่ง เดือนหนึ่งได้แล้วมาเบิ่งพอดี ก็เห็นเขาออกลูก ก็บ่ได้ใส่ฮอดปุ๋ยเลยครับปุ๋ยยังบ่ได้ใส่ เลี้ยงทิมดี ปลูกทิมทิมครับนี่หน่วยหนึ่ง กำลังขึ้น หน่วยแรกของเขานี่ กำลังงามเลยครับ ต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็ มีลูกเดียวครับนี่ กำลังงามงามเลยครับงามงามเลย ปลูกทิ่มไว้ครับ ทดลองปลูก นี่ต้นนี้ก็มีลูกหนึ่งครับ ต้นละลูก นี่ เงาเขาอยู่นี่ครับ ปลูกแล้วก็ เอาฟางมาคลุมไว้แล้วก็ ลืมเลยครับ ปลูกลืมเลย มาเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับ ก็มีประมาณต้นละลูกครับ นี่ นี่ต้นนี้ก็มีลูกหนึ่งกำลังขึ้น กำลังได้ลูกหนึ่ง อืมต้นนี้มีสองลูก นี่ครับ กำลังทำไข่ไก่ นี่ลูก ลูกนี้ติดก้อนกับหน่วย ซ้ำกำปั้น นี่ครับซ้ำกำปั้นนะ มีสองลูกครับต้น ต้นนี้มี ลูกเดียว อันนี้สิเป็น พันธุ์หยังปนมากกว่านี้ครับลูกเขาเป็นแบบ ก็มีลูกเดียวครับต้นนี้ก็มีลูกเดียว มีลูกเดียว ต้นนี้ก็มีลูกเดียวครับเป็นฟักทองแรงครับบ่ได้มาเบิ่งมัน บ่ได้มาเบิ่งมันก็เลย ลูกน้อยๆแน่ครับ แล้วแต่ว่าสิ ว่าแต่ได้กินครับบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเลย ปลูกถิ่มไว้ซื่อครับ บ่ได้ดูแลอิหยัง ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ น้ำก็บ่ได้รด <laughs> ในเดือนหนึ่งว่ารอเบิ่งมันอ๋อมันติดลูกก็เลย เริ่มมาหดน้ำครับเริ่มมาให้น้ำเขา นี่ก็มีลูกหนึ่ง นี่ เงาเขา สิมีอีกว่าบ่มีมีลูกเดียว ต้นนี้ก็มีลูกหนึ่งครับ มันมีลูกละต้นละพอดีมันสิได้หน่วยใหญ่เพราะว่าเราบ่ได้ใส่ปุ๋ยหยัง ก็เลยสิมีแต่หน่วยน้อยๆเป็นไปได้ก็ให้มันมีลูกเดียวกำลังดี ครับสำหรับมื้อนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้ครับ ฝักทองแล้ง ฝักทองทดลองปลูกครับปลูกแล้วถิ่มเลย ไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเลย คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำบายดีมิสุขครับ สวัสดีครับ